สวัสดีครับ สบายดี พ้อข่อยแล้ว ขาวจ๋าพากินแซบเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำซั้วข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพุ้น ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีไอ้ผักหอมเปรย์เนาะ มีกะปูนาน้อยพี่น้อง สดๆ จากสวน เอ้ย บ่แม่น สดๆ จากท่งนาเนาะ ฝนตกน้ำท่วม มันก็จะมีปูจั่งซี้ให้กินเนาะ <coughs> เว้าไปน้ำลายแตกไปพี่น้อง มีหมูกรอบมานำเด้อ โอ้ย แล้วก็อั่วเลือด หรือว่าไส้กรอกเลือดเนาะ เนี่ย ยั่วๆ จ้า น้ำลายแตกพี่น้อง เว้าไปน้ำลายแตกไป มา เฮามาแซ่บๆ นำกัน ซดน้ำก่อน เส้นข้าวปุ้นนะ เส้นยาวเหนียวนุ่มพี่น้อง โอ้ กะปูนาน้อยพี่น้อง มันก็สิมันๆ เนาะ ความมันมันอยู่ทางหลัง ทางอ่องมันเนี่ย แซ่บ อากาศฟ้าหลังฝนก็ <coughs> ฮ้อนๆ จักหน่อยเนาะ กินมือแล้วมันยังง่ายเนาะ กะปูนามันมันพี่น้อง ว้า หมูกรอบ มันในกะปูพี่น้อง ข้อยมักมันๆ ดีเนาะ กะปูแนวนี้บ่แม่นฤดูมันก็หากินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องแม่นยามมัน ยามฝนจั่งซี้แหละ กรุงเทพฯ หากินยากยาก ไส้เลือดเฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดเองขายเอง เป็นพ่อค้ายุคโควิดเนาะ แต่ก่อนก็เป็นพ่อครัวอยู่ไอ้กรุงเทพฯ พู้นแหละเนาะ เกิดวิกฤตโควิด ต้องได้ย้ายถิ่นฐานกลับมาอยู่บ้านเกิดคือเก่า หลายๆ คนก็กำลังลำบากกันเนาะ หลายๆ คนต้องการวัคซีน เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ขอให้ได้วัคซีนไวๆ ขอให้โรคนี้มันหายไปจากโลกนี้เนาะ มา อันนี้บ่กินมันเด้อพี่น้อง มันแข็ง กินแต่ตัวมันเนาะ มันมันดี เขาว่ากะปูยามแล้งมันสิมันกว่ายามฝน แซ่บคือเก่าแล้วเนาะ ยามใดก็แซ่บ กินยามมีเงินแฮ่งแซ่บ <laughs> หมูกรอบตอนใหญ่ๆ มันๆ พี่น้อง สีซะ เนี่ย อยู่ลาวบ่มีปูม้า ปูไข่เนาะ เฮาก็มีปูนากิน แซบได้คือกัน <laughs> เผ็ดพริกพี่น้อง ตอนหิวๆ กินหยังก็แซ่บแม่นบ่ อิ่มแล้วพี่น้อง ก่อนจากกันก็อย่าลืมเด้อ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปของข่อย ขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ โอ้ยเผ็ด สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย